ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้มนะคะ ค่ะ ลักษณะเด่นของเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้มนะคะ เราจะวนทำกลีบสองชั้นนะคะสองรอบนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นมาจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นมีความยาวประมาณสามสิบแปดนิ้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ เมื่อพับครึ่งเราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สามแต่สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นดึงเข้าหากันให้ได้ฐานสี่ค่ะ เมื่อเราดึงเข้าหากันแล้ว เราจะหยิบเส้นด้านบนเส้นใดเส้นหนึ่งพับเฉียงมาทางด้านขวามือ เราก็จะไล่วนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงเส้นที่สี่เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดเข้าไปในช่องแรกแล้ว เราก็ค่อยดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็ใช้มือเรากดเพื่อให้ริบบิ้นเรามีความมั่นคงนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะทำลูกส้ม เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่ง ตามด้วยเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง ตามด้วยเส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สามนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นแรกด้านบนลงด้านล่าง หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ไล่วนไปเรื่อยๆจนครบสี่เส้นค่ะ เมื่อครบสี่เส้นแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นด้านบนนะคะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็เส้นที่สามก็สอดเข้าไปในช่องแรกแต่ให้ไปโผล่ในช่องที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกให้ไปโผล่ในช่องที่สาม จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ตามความเหมาะสมแล้ว เราค่อยๆกลับด้าน เพื่อที่จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ถ้ากรณีริบบิ้นเรามันคว่ำหรือมันพลิก เราก็สามารถจัดให้เขาอยู่ในรูปแบบของเขาได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บนะคะ ลักษณะการสอดเก็บเก็บหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งมาให้เว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือสามเส้นนะคะ ทำไล่วนไปจนครบนะคะ จนเหลือด้านบนอยู่สามเส้นค่ะ เมื่อด้านบนเหลือสามเส้น เราก็ต้องมีการสอดเก็บนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเรานะคะ สอดเก็บเข้าไปในช่องแรกนะคะ และเส้นที่สองเราก็สอดเก็บเข้าไปในช่องแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่สองด้านล่างอะค่ะ แล้วก็เส้นที่สามเราก็จะสอดเก็บในช่องแรกแต่ให้ไปโผล่ในช่องที่สามนะคะ จากนั้นเราก็จะก็กลับด้านนะคะ ดึงริบบิ้นเข้าหากันอีกรอบนะคะ ค่ะ เราก็จะหยิบเหรียญมาใส่ในในฐานลูกส้มเลยนะคะ ค่ะ แล้วค่อยๆดึงให้ตึงนิดนึงตามความเหมาะสมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบดอกกุหลาบบานแย้มซ้อนนะคะค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ หยิบเส้นแรกเลยนะคะ ก็จะม้วนออกไปด้านนอก แล้วก็ม้วนเข้าหาด้านใน ลักษณะตามนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะสอดเก็บนะคะ เส้น เส้นถัดไปนะคะ อ่า หนึ่งช่องนะคะ จากริบบิ้นที่เราจับทำกลีบอะค่ะ โอเค เราก็ไล่วนทำไปเรื่อยๆจนครบแปดด้าน ก็สอดเก็บในช่องถัดมา แต่เขาจะไปโผล่นะคะ ใน ในช่องของเขาอะค่ะ ริบบิ้น โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำนะคะ เหมือนเดิมนะคะเทคนิคนะคะ ในการนะคะ จัดกลีบค่ะ เราใช้เรียงๆทางด้านซ้ายมือค่ะ มันจะมีกลีบเรียงๆนะคะ แล้วก็พยายามดูว่ากลีบเขาเรียงตามแนวนะคะค่ะนะคะ เราก็จะไล่วนทำนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เทคเทคนิคในการจัดกลีบนะคะ
ในการทำดอก
เราจะใช้
ดอกกลีบดอกกุหลาบนะคะ เราจะม้วนลงไปด้านนอกแล้วก็ม้วนเข้าหาด้านใน
มือของเราด้านซ้ายนะคะช่วยพยุงกลีบไว้ให้เรียงกันนะคะ
ถ้าใครที่เคยพับดอกกุหลาบบานแย้มหรือดอกกุหลาบแย้มก็จะเหมือนกันนะคะ
อันนี้คือเทคนิคเวลาเราดึงกลีบดอกกุหลาบจะทำให้ง่ายค่ะ โอเคค่ะ นะคะ พยายามมือซ้ายเราค่ะ พยายามจัดริบบิ้นให้มันอยู่ในในแนวเดียวกันนะคะ เวลาเราดึงมันจะง่าย ค่ะ เมื่อทำไล่วนจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ
ค่ะ เมื่อเราทำกลีบกุหลาบกลีบกุหลาบครบแปดด้านแล้วนะคะ
ค่ะเมื่อครบแล้วนะคะ เราค่อยๆไล่ดึง
เราค่อยๆไล่ดึงนะคะ
การไล่ดึงนะคะ เราก็ต้องสังเกตกลีบของเขาด้วย
ไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะ แล้วก็จับกลีบด้านบนให้ให้เขามีลักษณะเรียงกัน นะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ ค่ะ เมื่อทุกด้านนะคะ ดึงได้ความเหมาะสมแล้วก็กลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านปุ๊บเราก็สอดเก็บ ลักษณะการสอดเก็บก็จะเว้นระยะห่างสามเส้นเหมือนกันนะคะ เราก็ไล่ทำวนไปทางด้านซ้ายมือเรื่อยๆค่ะ จนครบแปดเส้นนะคะ ค่ะ เมื่อไล่วนจนครบแล้วเราก็กลับด้านเพื่อจะทำกลีบกุหลาบนะคะ อีกครั้งนะคะ ก็ม้วนหยิบเส้นแรกค่ะ ม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องแรกเลยนะคะ ลักษณะการสอดมันจะโผล่นะคะ โผล่ในเส้นถัดไปนะคะ กลีบของดอกกุหลาบที่เราสอด รอบที่สองค่ะ มันจะโผล่ด้านหน้าในเส้นถัดไปนะคะ เทคนิคในการทำเราจะไล่วนไปทางด้านหน้านะคะ สอดเข้าไปในช่องของเขาอะค่ะ แต่ริบบิ้นจะโผล่ในช่องถัดไปก็คือด้านหน้า ถ้ามันสอดไม่ออกนะคะ สอดยากเราก็ใช้แรงของเราค่ะ พยายามกดเข้าไปนะคะ เข้าไปให้ได้ โอเคค่ะ
ค่ะ เส้นที่สามก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในแล้วก็สอดในเส้นของเขาค่ะ นะคะ แล้วเขาก็เขาก็จะโผล่ในเส้น นะคะ ถัดไป ค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่เลยค่ะ เส้นที่หกนะคะ ค่ะ เส้นที่เจ็ดนะคะ ไล่วนไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะจัด กลีบนะคะ อีกครั้งหนึ่งโดยเราจะดึงริบบิ้นแต่ละด้านนะคะ ให้มีกลีบตามความสวยงาม โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านสอดเก็บริบบิ้น ลักษณะการสอดเก็บก็จะเหมือนเดิมค่ะ เว้นระยะห่างสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เมื่อสอดเก็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ริบบิ้นที่เหลืออยู่นะคะ เราก็ใช้กรรไกรมาตัดเก็บนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม ค่ะ เมื่อเราตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบซ้อนนะคะ นะคะ ลักษณะที่เขาพับสำเร็จรูปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ